สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่หกพฤษภาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มีการ confirm วันแข่งขันศึกแดงเดือดออกมาแล้วนะครับหลังจากเลื่อนมาก่อนหน้านี้เป็นวันไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับรวมไปถึง เอ็กโค นะครับออกมาเปิดเผยถึงแผนงานการซื้อขายรวมไปถึงเปิดเผยชื่อของดาก้าด้วยนะครับว่าเป็นคนที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องราวของ เปแอสเช ยังคงเชื่อมโยงกับซาลาห์และเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับยาธาตุตาจอมทองกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายสะดุดนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีนะครับหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ มาเริ่มต้นไล่เรียงประเด็นกันไปนะ ก่อนอื่นเนี่ยมาดูเรื่องราวของศึกแดงเดือดกันก่อนละกันมีการยืนยัน confirm แล้วนะครับว่าจะเตะกันในวันที่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ ในวันพฤหัสบดีที่สิบสามพฤษภาคมนั่นแปลว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับเราจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์นะหลังจากนั้นเนี่ยพอจากวันเสาร์ปุ๊บพฤหัสเราจะเจอกับแมนยูนะครับ จากพฤหัสแล้วก็มาวันอาทิตย์อีกเจอกับเวสต์บอมมันก็จะเป็น step เรียงกัน ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเราได้โปรแกรมลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโปรแกรมกับเบอร์ลี่ก็มีการ confirm แล้วเตะวันที่สิบเก้า แล้วก็นัดสุดท้ายเจอกับคริสตัลพาเลซเตะวันที่ยี่สิบสาม นี่คือห้านัดสุดท้ายของเรา แล้วก็พอมีการ confirm โปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้มีแถลงอีกเรื่องด้วยแถลงเรื่อง แฟนบอลนะครับในนัดสุดท้าย ที่เราจะได้เล่นในบ้าน ก็คือนัดที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ จะมีแฟนบอลกลับเข้าสู่สนามได้ หนึ่งหมื่น คนนะ อ่าดังนั้น เกมสุดท้ายที่เราเจอคริสตัลพาเลซมีการ confirm แล้วนะครับว่าจะมีแฟนบอลกลับเข้าสู่สนามจริงๆถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ สำหรับการที่จะได้มีแฟนบอลในสนามนะครับมันจะเป็นสองนัดสุดท้ายแต่ว่านัดรองสุดท้ายเราไปเยือนไงซึ่งก็จะเป็นบ้านเบอร์ลี่ที่มีแฟนบอลเข้าเข้าได้ส่วนเราเล่นนัดสุดท้ายนะครับเจอกับพาเลซก็จะเป็นบ้านของเราเอง ก็อธิบายเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูความพร้อมของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับมีอัปเดตมาฝากกันเพราะว่าเดี๋ยวเราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์นี้แล้วนะ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยทาง เอฟ เอ ก็แถลงนะครับยกเลิกโทษแบนของ กองหลังของเซาท์แฮมป์ตันนะครับยานิกเบสเตอร์การ์ดนะครับคือในเกมล่าสุดที่ เซาท์แฮมป์ตันเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับที่ เขาโดนใบแดงไล่ออกไปเป็นใบแดง professional foul นะครับแบบ เหมือนกองหน้ากำลังจะหลุดตัวสุดท้ายแล้วไปฟาวล์เงี้ยแต่ว่าล่าสุดพอหลังจากว่า เอฟ เอ ทำการพิจารณาแล้วก็คือ อ่ะสรุปก็คือโอเคถือว่าตัดสินผิดพลาดไปแล้วก็ยกเลิกโทษแบนให้ทำให้ ยานิกเวสเตอร์การ์ดนะครับจะพร้อมลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วถามว่าตัดสินพลาดยังไงผมก็ไปนั่งดูเทปไฮไลท์ย้อนหลังนะครับก็คือ เป็นจังหวะที่เวสการ์ดรับบอลลั่นครับ เพื่อนจ่ายบอลมาแล้วเหมือนกับ สัมผัสบอลลั่นให้นึกถึงอารมณ์แบบเหมือนตอนเจอหลาดลื่นอ่ะปี สองพันสิบสามอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ไม่ได้ไกลไม่ได้ลื่นแล้วแบบบอลถลายไกลเท่าเจอหลาดก็ ก็ตามไปอย่างที่เห็นในภาพพอบอลลื่นปุ๊บเวสการ์ดก็พยายามมาสกัดบอล วาร์ดี้อยู่ตรงนั้นพอดีวาร์ดี้ก็ใช้ speed วิ่งจะมาเอาบอลแต่ว่าจังหวะเนี้ยจังหวะแรกผู้ตัดสินให้เป็นใบแดงไงครับ แล้วไล่ออกไปแล้วแล้วแต่ทีเนี้ยพอมาคงมาดูย้อนหลังแล้วล่ะคือเวสการ์ดโดนบอลก่อน นะอย่างที่เห็นในภาพเลย โอเคทีนี้มาดูกันที่แชมเปี้ยนลีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเชลซีเอาชนะเรอัลมาดริดนะครับ สองศูนย์ ทำให้สกอร์รวมสองนัดเนี่ยเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วกลายเป็น แมนซิตี้เจอกับเชลซีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นทรงนี้เนี่ย เพื่อนๆตอนก่อนอันนี้เพื่อนๆถามผมมาหลายคนมากว่า แล้วถ้าสมมุติลิเวอร์พูลจบอันดับสี่ จะมีโอกาสหลุดยังไงบ้างสมมุติถ้าได้ที่สี่มันมีโอกาสหลุดถ้าเป็น worst case ลักษณะนี้นะครับคือเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจว่า แชมเปี้ยนลีกประเทศหนึ่งไปได้มากสุดกี่ทีมห้าทีมให้เราคิดในหัวเลยว่าไปได้สุดมากห้าทีมแต่เราลองคิดภาพตามว่าถ้าเกิดเชลซีไปได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเชลซีไม่ติด top four ไม่ติด top four นะแล้วอาร์เซนอลซึ่งก็ไม่น่าจะติด top four อยู่แล้วไปได้แชมป์ยูโรป้า เท่ากับว่าแชมป์บอลถ้วยทั้งสองอันบอลถ้วยยุโรปสองอันจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนั่นคือสองทีมแล้ว ใช่ไหมครับแล้วอีกสามทีมล่ะก็คือหนึ่ง สอง สามนั่นแปลว่าที่สี่จะจะอดไป ดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้เกิด worst case ณตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือต้องให้อาร์เซนอล นะครับ ต้องให้อาร์เซนอลไม่ผ่านเข้าชิงซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยก็เดี๋ยวจะเตะยูโรป้านะครับ แล้วก็นัดแรกในอาร์เซนอลแพ้ บี อาร์ แอล มาต้องมาดูว่าอาร์เซนอลจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมแต่ถ้าถ้าสมมติอาร์เซนอลตกรอบยูโรป้าไป อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวครับถ้าเราถ้าเราสามารถจบที่สี่ได้ เราไม่ต้องกลัวหลุดแล้ว แต่ถ้าเราถ้าอาร์เซนอลเข้ารอบชิงชนะเลิศไปปุ๊บสิ่งที่เราต้องมาลุ้นในนัดชิงอีกต้องลุ้นให้ เชลซีหรืออาร์เซนอลหลุดไปสักทีมหนึ่งเพื่อแบบเลี่ยงการเกิด worst case อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ใครฟังไม่เข้าใจลองย้อนแล้วฟังสิ่งที่ผมพูดใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะผม ขอไปข่าวต่อไปเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มีรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับก็รายงานว่าทีมที่ไปเล่นในทีมที่ก่อนหน้านี้จะแยกไปเล่นซูเปอร์ลีกเนี่ย อ่าแล้วก็ยกเลิกกันไปแล้วใช่ไหมซูเปอร์ลีกไม่ได้เดินหน้าต่อแต่ทีนี้เนี่ยทางยูฟ่าก็บอกว่าอ่ะ ใครก็ตามที่ทำผิดไปขอให้มาแบบยอมรับเงื่อนไขต่างๆยอมรับในความผิดพลาดแล้วก็ ลงสัญญาว่าจะ ไม่ออกไปซูเปอร์ลีกอีกอะไรลักษณะประมาณนั้นซึ่ง มีประมาณเจ็ดทีมแล้วครับที่ยอมยูฟ่านั่นคือแอตเลติโกมาดริดเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลของเรานะครับแมนซิตี้แมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลท็อตแนมฮอสเปอร์ แล้วก็อินเตอร์ก็น่าจะกำลังตามมาเร็วๆนี้ก็คือประมาณเนี่ย เจ็ดแปด ทีมเนี้ย พร้อมแล้วพร้อมที่จะอ่ะโอเคยอมรับในสิ่งที่ยูฟ่าต้องการแต่ยังมีอีกสี่ทีมครับที่ยังไม่ยอมรับในสิ่งที่ยูฟ่าต้องการนั่นคือเรอัลมาดริดบาร์ซ่ายูเวนตุสแล้วก็เอซีมิลานพวกนี้ถ้าไม่ยอมรับจริงๆนะอาจจะโดนโทษแบนห้ามแข่งฟุตบอลยุโรปสองปี ดังนั้นตรงนี้ลิเวอร์พูลน่าจะรอดนะครับถ้าเป็นไปตามรายงานนะครับลิเวอร์พูลยอมยอมเงื่อนไขของยูฟ่านะทีนี้เนี่ยมาดูกันที่เรื่องราวของโมซาลาห์กันดีกว่านะครับเรื่องราวของโมซาลาห์ เอาข่าวที่เป็นล่าสุดก่อนละกันมาจากเลอปารีเซียงนะครับเป็นสื่อท้องถิ่นของกรุงปารีสนะรายงานว่า ทางเปแอสเชเนี่ย เล็งซาลาห์เป็นตัวแทนของเอ็มบัปเป้ซึ่งผมว่าข่าวนี้จริงๆไม่ใช่ข่าวใหม่นะแต่ สิ่งที่มันใหม่ก็คือมันมาจากเลอปารีเซียงก่อนหน้านี้มันมาจากพวกเลกิฟพวกอะไรแบบเนี้ย พวก อาร์ เอ็ม ซี มั้งผมจำไม่ได้ว่ามาจากไหนแต่เป็นสื่อฝรั่งเศสแต่ว่ารอบนี้มาจากสื่อท้องถิ่นดังนั้นมันแปลว่าคงจะมีมูลอะไรบางอย่างว่าทาง เปแอสเช เล็งว่าถ้าเกิดเสียเอ็มบัปเป้ไปเนี่ย ก็จะเอาซาร่ามาแทนที่ นะครับ ทีนี้เนี่ยในรายงานของปะปะเลอปาริเซียงเนี่ยบอกว่า ซาร่าเนี่ยเป็นเหมือนดีลในฝันของทาง ผู้บริหาร เปแอสเช เลยนะเพราะว่าซาร่ามีชื่อเสียงเป็นนักฟุตบอลที่ อ่าเป็นชาวมุสลิมที่เขาบอกว่ามีชื่อเสียงที่สุดที่สุดเลยของโลกใบนี้ถ้านับเป็นชาวมุสลิมนะแบบคนหนึ่งเลยที่มีชื่อเสียงมีแรงดึงดูดเยอะที่สุดแล้วก็ฝีเท้าดีด้วยนะครับดังนั้นพวกเขาก็เล็งเอาไว้ถ้ากรณีที่เสียไปจริงๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมไปอ่านที่ สื่อ เจ้าหนึ่งเขาวิเคราะห์ให้ฟังเหมือนกันว่า อืมถามว่าข่าวนี้มีความเป็นไปได้ไหมมันก็มีความเป็นไปได้ที่ เปแอสเช อยากจะได้จริงๆด้วยแต่คิดในอีกแง่หนึ่งข่าวนี้มันต้องหลุดมาจากทางฝั่งเอเย่นนักเตะแน่ๆ เอเย่นของซาร่าอาจจะเป็นคนปล่อยข่าวนี้ออกมาแน่ๆว่า เออถ้าลิเวอร์พูลคุณไม่ต่อสัญญานะระวังปารีสแซงต์แชร์กแมงมาเอานะปารีสอาจจะสนจริงแต่ส่วนหนึ่งมันเป็นเกมของของเอเย่นครับในการที่จะบอกลิเวอร์พูลว่า อย่าช้า นะรีบมาต่อสัญญาซะซาร่าอยากต่อสัญญาเว้ย ถ้าไม่ต่อสัญญาระวังทีมอื่นฉกนะเว้ยมันน่ามันมีความเป็นไปได้ว่ามันน่าจะเป็นเกมของเอเย่นที่ไปปล่อยข่าวนี้ให้กับเลอปาริเซียงในลักษณะแบบนี้นี่คือการวิเคราะห์จากสื่อเจ้าหนึ่งซึ่งผมว่าเออมันมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะออกมาทรงประมาณนี้รอติดตามกันต่อครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปบ้างแล้วล่ะเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเดี๋ยวซาร่าต้องไปเล่นในศึกโอลิมปิกแล้วก็ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเดือนมกราคมซึ่งอาจจะทำให้พลาดถึงสิบสามเกมเพราะว่ามันจะต้องรวมเกมบอลถ้วยบอลต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งอาจพลาดถึงสิบสามเกมในทุกรายการคิดแล้วอาจจะถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซาร่าอาจจะพลาดลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพราะเพราะต้องไปเล่นทีมชาติเนี่ยถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเราคงจะต้องซื้อตัวรุกเข้ามาอยู่แล้วนะครับ นะ ต่อให้ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ไม่ย้ายเราคงต้องซื้อกองหน้าหรืออะไรต่างๆนานามามาด้วยไม่งั้น อาจจะเจอกับปัญหาขาดแคลนผู้เล่นได้นะครับ อ่ะส่วนใครอยากฟังรายละเอียดเต็มๆว่ามันเป็นยังไง ข่าวของเมื่อวานนี้วันที่ห้าไปฟังกันได้มาต่อกันที่เรื่องราวของอิบราฮิมาโคนาเต้อัปเดตสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ถูกเชิญไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Talk Sport นะครับสื่อในอังกฤษโดยถูกถามถึงเรื่องนี้แหละนะครับโคนาเต้ด้วยโดย โรมาโน่ก็ยังคงย้ำคำเดิมว่าดีลมันใกล้ really really close จริงๆใกล้มากจริงๆ อยู่แค่เรื่องของเวลาเท่านั้นนะ ตอนนี้เนี่ยการตกลงระหว่างผู้เล่นกับสโมสรลิเวอร์พูลตกลงกันไปหมดแล้วนักเตะใจลอยมาลิเวอร์พูลหมดแล้วนะ they want to sign อ่ะนะ อ่ะขออภัยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะ ฝั่งลิเวอร์พูลก็ต้องการเซ็นนักเตะ ส่วนฝั่งนักเตะก็อยากย้ายมาลิเวอร์พูล player want to go อ่ะเหมือนกัน สัญญาที่ตกลงกันในเบื้องหลังไปแล้วคือสัญญาห้าปี ตอนนี้ รอเพียงแค่เวลาว่า in some weeks คือ ในภายในเวลาหลักสัปดาห์เนี่ย ทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้น นะอยู่ที่สองสโมสรมาเจรจาแล้วก็อ่ะจ่ายค่าฉีกสัญญากันเท่านั้นจบ โดยค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณสามสิบห้าล้านยูโรอันนี้คือฝั่งที่โรมาโน่ระบุให้ฟัง นะครับ โอเคนี่ก็คือ โรมาโน่ก็ยังคง ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนก็ตามโรมาโน่ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่พลาดแน่ๆรอเวลาพวกคุณรอเวลาได้ไหม ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่า Twitter Anfield Watch นะครับ Twitter Anfield Watch เนี่ยเขาก็เอาข่าวของโรมาโน่อันนี้แหละมาแชร์ต่อมาทวีตต่อใน Twitter ของเขาซึ่งก็มีแฟนบอลเข้ามาถามว่า ทำไมโรมาโน่ไม่อัปเดตอะไรเลยอ่ะ ซึ่งโรมาโน่ก็เห็นครับพอดีว่าเขาแท็กโรมาโน่ไงโรมาโน่ก็บอกว่าจะให้ผมอัปเดตอะไรล่ะเพราะยังไงเขาก็ไปลิเวอร์พูลอ่ะ he is going to Liverpool อ่ะคือโรมาโน่มั่นใจมากๆครับ แล้วผมค่อนข้างเชื่อโรมาโน่มากๆถ้าเกิดเขามั่นใจขนาดนี้แล้วดูสิอย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยยังคงปักหมุดดีลอยู่เลย มันทำให้ผมย้อนนึกถึงดีลนี้ครับ ดีล ดาบิดอาราบาตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมาโรมาโน่ปักหมุดเลยครับใครเขามั่นใจคนไหนมากเขาจะปักหมุดแล้วพูดว่า here we go หรืออะไรประมาณนั้นแต่ว่าของ ของดาบิดอาราบายังไม่ถึงขั้นว่าพูด here we go แต่ปักหมุดไว้เป็นหลายเดือนมากปักว่า ดาบิดอาราบานะ ตกลงสัญญาปากเปล่ากับทางเรอัลมาดริดแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตัวอาราบา ตัวเอเย่นของอาราบาจะออกมาปฏิเสธก่อนช่วงหนึ่งและจะมีสื่อบางสื่อออกมาปฏิเสธก่อนแต่ มันเป็นการปฏิเสธก็จริง แต่คือมันเป็นการปฏิเสธในเบื้องต้นไงแต่ในเบื้องหลังเขาเดินเรื่องกันไปแล้ว มันก็อารมณ์เดียวกันกับของเรากับโคนาเต้ที่ โรมาโน่ยังคงยืนยันว่าเบื้องหลังเสร็จสิ้นหมดแล้วแต่จำได้ไหมครับก่อนหน้านี้โคนาเต้เคยพูดว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้ติดต่อกับลิเวอร์พูลไม่ได้ติดต่อเอเย่นของผมก็ยังไม่เคยได้รับการโทรศัพท์เข้ามาเลย มันเป็นการพูดกับสื่อเพื่อปิดบังครับ แต่เบื้องหลังเขาคุยกันแล้ว โดยเฉพาะยิ่งเคสที่มีค่าฉีกสัญญาหรืออะไรแบบนี้เขาคุยกันเบื้องหลังก่อนครับแล้ว เอาให้ชัวร์ก่อนว่านักเตะอยากย้ายมาแน่ๆแล้วเดี๋ยวจะยื่นข้อเสนอเข้าไปแน่ๆอันเนี้ยแหล่งข่าวของโรมาโน่ น่าจะไม่พลาดแน่ๆนะครับรอติดตามกันดูครับรอติดตามกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะอย่างที่บอกอาจจะต้องรอเวลาอีกสักหลักสัปดาห์อาจจะปลายซีซั่นเนี้ยเดี๋ยวมีการประกาศแน่ๆนะครับคิดไว้แบบนั้นนะ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่เรื่องอื่นๆกันบ้างมาดูฝั่งลิเวอร์พูลเอ็กโคอัปเดตเกี่ยวกับ แผนงานของสโมสรเรากันนะครับว่าเอ็กโคเขาอัปเดตยังไงกันบ้าง อ่ะแต่ว่าผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่า คนที่ออกมาเขียนข่าวแล้วก็อัปเดตเนี่ยคือเอียนดรอยนะครับเป็นหัวหน้านักข่าวเลยนะหัวหน้านักข่าวสายฟุตบอลลิเวอร์พูลของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับโดยเอียนดรอยเนี่ยเขา ทำสองอันนะมีอันนึงคือการเป็น session คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ เอ คืออะไร คิว แอนด์ เอ คือการถามตอบแฟนบอลเข้าไปถามตอบได้แฟนบอลก็เข้าไปถามเรื่องนี้แหละเรื่องโคนาเต้ว่า อ่าเป็นไงบ้างเอียนดรอยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลใกล้ได้โคนาเต้เนี่ยจริงไหมอะไรยังไงแล้วก็อนาคตของคาบักจะเป็นยังไงเอียนดอยก็ตอบแบบนี้ครับเอียนดอยบอกว่า อ่าเขายังไม่อยากพูดถึงโคนาเต้มากนักเพราะว่า ในจากแหล่งข่าวของของเอียนดอยคือสายตรงจากสโมสรไงแต่ของโรมาโน่น่าจากทางฝั่งเอเย่นคนละคนละสายกันเขาบอกว่าในสายฝั่งข่าวของเขาเนี่ยจากสโมสรเนี่ยบอกยังไม่ได้รับการยืนยันเรื่องนี้สโมสรยังไม่ยังไม่บอกยืนยันเรื่องนี้มาดังนั้นเดี๋ยวมารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่สนใจไม่เอาแต่แค่บอกว่าแหล่งข่าวยังไม่ได้ยืนยันมาก็ยังไม่อยากพูดถึงมากแต่ที่แน่นอนคือลิเวอร์พูลเนี่ย จะซื้อกองหลังแน่ๆ เพราะคุณไม่สามารถการันตีได้หรอกว่ามาติปโกเมสฟันไดพวกนี้กลับมาแล้วสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรจะสามารถเล่นแบบ top form ได้เลยไหมลิเวอร์พูลจะซื้อกองหลังแน่ๆแล้วลิเวอร์พูลมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องการกองหลัง ที่พร้อมใช้งานในซีซั่นหน้าเนี่ยห้าคน ซึ่งตอนนี้ในส่วนของคาบักเนี่ย กับนัทฟิลิปเนี่ยคาบักถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าที่ลิเวอร์พูล คาดหวังเอาไว้ เสียอีกแบบคาดว่าน่าจะดีประมาณนี้แต่ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์หลังเนี่ยคาบักทำได้ดีเกินกว่าที่ลิเวอร์พูลคาดเอาไว้ส่วนแนทฟิลิปเนี่ยกลายมาเป็นแบบ ฮีโร่อะฮีโร่ของลิเวอร์พูลอะในช่วงนี้เป็นฮีโร่จริงๆอะแต่ยังไงก็ตามเอียนดอยก็บอกว่าเขายังไม่ชัวร์เหมือนกัน จากสิ่งที่เขาทราบมายังไม่ชัวร์เหมือนกันว่า ทั้งคู่ จะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อเป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ชัวร์ไม่สามารถการันตีได้ ใช้คำนี้นะ อ่ะอันนั้นคือ คิว แอนด์ เอ แล้วก็มีถามเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะแหละแต่ว่าผมคัดมาก็คือสองเรื่องนี้ทีนี้เนี่ย พอหลังจาก คิว แอนด์ เอ จบปุ๊บเอียนดรอยก็เขียนคอลัมน์อีกอันนึงที่เป็นการสรุปแผนงานนะครับ Summer Transfer นะครับ ว่า ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลมีแผนงานอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็จะสรุปให้เพื่อนๆฟังดังต่อไปนี้นะครับ นะเอ็นดอยบอกว่า แผนงานในตลาดซัมเมอร์นี้นะ มันจะเป็นการ เสริมทัพหรือปรับปรุงเพื่อวิวัฒนาการพัฒนาทีมให้ดีขึ้นแต่จะไม่ใช่การปฏิวัติทีมใครที่ไปหวังว่าลิเวอร์พูลจะโอ้โหโละตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นโละผู้เล่นคนหลักซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนที่เพียบ คงไม่ใช่แบบนั้นแต่จะเป็นการ วิวัฒนาการ นะ evolution เพื่อให้ดีขึ้นเขาใช้คำนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ก็ต้องมารอดูครับเขาบอกว่าก็ต้องมารอดูว่าลิเวอร์พูลจะมีงบประมาณอะไรยังไงบ้างอย่างแรกเอ็นดอยบอกว่าลิเวอร์พูลมีงบก้อนหนึ่งแน่ๆ ก้อนหนึ่งแน่ๆเนี่ยมี ส่วนมันจะมากกว่านั้นมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างขึ้นอยู่กับนักเตะขาออกนักเตะที่จะย้ายออก อะไรยังไงขายออกอะไรยังไงได้เงินเท่าไหร่อันนั้นเป็นจะเป็นเงินที่เพิ่มอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะติด top four แล้วได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกไหมถ้าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก็จะมีเงินเพิ่มอีกก้อนหนึ่งอีกเนี่ย เงินมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งที่การันตีได้ว่าซื้อแน่ๆคือกองหลัง ไม่โคนาเต้ก็คาบักหนึ่งคนนะคือทางเอ็กโคเขาก็ยังคงแบบ ยังไม่บอกว่าจะเอาใครนะครับแต่เขาบอกแน่ๆหนึ่งคนไม่คาบักก็โคนาเต้หรือดีไม่ดีอาจจะทั้งคู่อ่ะเขาก็จะทิ้งปมไว้ประมาณนี้ส่วนตรงกองกลางเนี่ยเคอร์ติสโจนมีโอกาสได้ถูกดันขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นในในซัมเมอร์หน้าจริงๆบทบาทของเคอร์ติสโจนใน ในซีซั่นนี้คือแค่แทนอดัมลาลาน่า แต่ในซัมเมอร์หน้าเคอร์ติสโจนจะแบบ ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นผู้เล่นเชิงขุมกำลังที่แท้จริงอะนะครับเชิงขุมกำลัง ที่คอยลงสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ ที่สำคัญคือต้องหาตัวแทนไวนาดุมด้วย นะก็น่าจะต้องมีการหาตัวแทนไวนาดุมด้วยแล้วก็ ในส่วนของอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนกับนาบีเกต้าสองคนนี้อนาคตยังไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะมีปัญหาเรื่องความฟิตกับเรื่องฟอร์มการเล่นที่ยังไม่ค่อยเข้าท่ายังต้องรอดูว่ายังไงกันต่อแล้วก็ข้อเสนอถ้ามันมีข้อเสนอที่ดีๆเข้ามาลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาก็ได้ดังนั้นสองคนนี้อนาคตยังไม่แน่นอนครับแชมเบอร์เลนกับเกต้าส่วนแดนหน้าเนี่ย อินดรอยบอกว่า ซื้อแน่ๆหนึ่งคนแล้วก็จะต้องมีการขายพวกผู้เล่นตัวรุกที่ไม่ได้ใช้งานออกไปหรือพวกที่ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมเช่นดีว็อกโอริกี้เซอร์ดานชากิรีมาโกกรูยิตแฮร์รี่วิลสันพวกนี้จะถูกขายออกไปนะครับ แต่สเปคกองหน้าที่เราจะซื้อมาคงไม่ใช่สเปคกองหน้าที่จะค่าตัวมหาศาลโอ้โหขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นคนนี้เขาระบุชื่อมาเลยครับเยนดอยบอกว่า ชื่ออย่าง พัสซันดาก้าเนี่ยกองหน้าของซาวบวกเนี่ยคือตรงสเปคเลยหนึ่งค่าตัวไม่ใช่แบบหืมทำลายสถิติโลกอะไรขนาดนั้นต้องไปแบบโอ้โหถอนจากธนาคารมาซื้อไม่ใช่ขนาดนั้นจะเป็นค่าตัวที่เหมาะสม กำลังพอดีแล้วเป็นดาวรุ่งที่ฝีเท้าดีที่สามารถพัฒนาเป็นแข้ง ที่ฝีเท้าดีในอนาคตได้ ดังนั้น ชื่อที่เอ็กโคไม่ปฏิเสธแน่ๆคือดาก้าแต่ถามว่ามันจะจบที่ดาก้าจริงไหมผมก็อยากให้เพื่อนๆรอดู เพราะเอ็กโคเขาก็รู้ในสิ่งที่เขารู้อย่างเช่นเขาก็ย้ำมาตลอดว่าเบนไวท์เป็นเป้าหมายของเราแต่เห็นไหมสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเบนไวท์คือเป็นเป้าจริงแต่มันไม่ได้แปลว่าเป็นเป้าแล้วจะต้องเอาคนนี้คนเดียวเพราะมันมี list รายชื่ออีกหลายคนที่ บางทีเขาก็ไม่ได้เปิดเผยแต่ที่เราได้พอได้ทราบแล้วเราจะมั่นใจได้เลยว่าหนึ่งในคนที่เป็นเป้าแน่ๆคือดาก้า แต่ก็ยังมีคนอื่นๆด้วยโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในเคสที่ ร้ายแรงที่สุด ที่เราต้องมารอลุ้นก็คือเราจะ เอาเอาเป็นว่าทางสโมสรเนี่ยไม่อยากปล่อยหรอกซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยอยากเก็บไว้ใช้งานแล้วไปซื้ออย่างเช่นดาก้าเข้ามาเพิ่มอารมณ์ประมาณนี้ แต่ถ้ามันเกิดเคสสุดวิสัยอย่างเช่นข่าวที่รายงานก่อนหน้านี้ไงถ้าเกิดว่า เปแอสเช เนี่ย ถ้าเกิด เปแอสเช มาเอา มาเอาซาร่าไปล่ะ ลิเวอร์พูลก็จะมีเงินก้อนตรงนั้นใช่ไหมครับ นั่นแหละ ถ้าเราเสียผู้เล่นตัวหลักไปสักคนหนึ่ง ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะต้องซื้อผู้เล่นในระดับท็อปเหมือนกันมาแทนที่ ดังนั้นถ้าเราจะได้เห็น big name จริงๆสิ่งที่เอ็กโคสรุปก็คือก็คงต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญของทีมออกไปด้วย ประมาณนั้นแต่ถ้าไม่เสียก็น่าจะต้องก็เสริมตามแผนเดิมก็จะมีประมาณนี้ นะครับ โอเคผมว่าเราก็น่าจะได้เห็น ภาพและทิศทาง ของสโมสร นะครับ ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งส่วนเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ยังคงอัปเดตอนาคตกันนิดนึงแล้วกันนะครับล่าสุดทางมาร์คโคชิเก้เนี่ยนะครับเป็น เอเย่นของเจอร์เก้นคล็อปก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมันย้ำอีกทีหนึ่งว่า ตัวของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปแน่นอนไม่ไปไหนแน่นอนในซัมเมอร์นี้ก็เป็นการ confirm กับสื่อแบบ หนักแน่นยืนยันชัดเจน นะ โอเค แล้วก็ทิ้งท้ายมาดูฮาวิเอเลียตดีกว่ามีโอกาสที่จะถูก ดึงกลับมาแล้วก็ใช้งานเป็นผู้เล่นที่แทนในสล็อตของเซอร์ดานชากิรีเหมือนกันนะแล้วล่าสุดนี้ไปสักครับนะอัพ ไอ จี Story ไปสัก นี่แล้วก็สักเป็นรูป น่าจะเป็นรูปตัวเองแหละนะครับนะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ นี่ครับใส่เสื้อลิเวอร์พูลใส่หมวกแก๊ปลิเวอร์พูลไปเชียร์บอลลิเวอร์พูล คิดว่าน่าจะเป็นรูปตัวเองนะ อืม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ผมว่าคือแกเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงนะครับเจ้าเอเลียสเนี่ยมันน่าเชียร์ตรงนี้แหละนะครับด้วยความที่แบบเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกรอบนึงนะครับยาธาตุตาจอมทองนะครับกดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยใกล้จะ สองแสน subscribe แล้วขอบคุณทุกคนที่ยังคงติดตามกันนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ